สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเจริญสามเล่าในวันที่ 27 กันยายน 2565 พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาครับ ครับ วันนี้ผมมีข่าวอยู่หลายเรื่องนะครับ จะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับ ข่าวก็เป็นข่าวการสู้รบกันที่ภาคสกายที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่เข้าไปโจมตีฐานของกองทัพมินอ่องได้เสียไปหนึ่งแห่งนะครับ เวลาประมาณ 15 นาฬิกา 38 นาที และมีฐานของกองทัพมินอ่องได้แตกจากกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน PDF และ YDF เข้าไปจู่โจมตีนะครับ และมีทหารลูกน้องมินอ่องได้ล้มตาย 21 นาย และบาดเจ็บ 30 กว่านายนะครับ ฝ่ายเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพมินอ่องที่เข้ามาจู่โจมตีในพื้นที่ภาคสกายกินอูนะครับ ลงมามุงยา ก็ได้มีการโจมตีอย่างหนักหน่วงนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บ 3-4 คนนะครับ เพราะว่าในพื้นที่ที่เกิดการปะทะกันก็ฝ่ายกองทัพมินอ่องใช้ทางอากาศยานและเฮลิคอปเตอร์มาทิ้งระเบิดซ้ำอีกรอบนะครับ กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ได้ประสานงานให้เสริมทัพเข้ามาอย่างแน่นหนาที่ไล่ซุ่มโจมตีและดักทางเข้าพื้นที่ของหมู่ยานะครับ และในภาคสกายที่ได้เกิดการปะทะกันเพิ่มขึ้นนะครับ ลงไปถึงที่ดาวดีนะครับ ว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องขึ้นมาหลายๆแนวนะครับ ที่จะเข้ามาปิดล้อมกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนภาคสกายให้ได้ แต่ไม่สำเร็จนะครับ ก็ได้ผิดพลาดไป ก็ได้ถูกจรวดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนจู่โจมตีไปทุกทิศทุกทางและโจมตีไปถึงมะเดและมงยานะครับ พี่น้องประชาชนรายงานมาว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่พยายามกำลังเสริมทัพเข้ามาในพื้นที่ของภาคสกายในเขตของลาลาเม และเมียวลาดี และลงมาหมู่ต่อเลนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้เสริมทัพเข้ามาสู่ในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชน ยึดเอาหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนหนึ่งหมู่บ้านมาเป็นค่ายของกองทัพมินอ่องไปนะครับ ฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ยิงปืนออกหมู่บ้านทุกทิศทุกทางและยิงขู่พี่น้องประชาชนที่เดินสัญจรไปมาตามท้องถนนต่างๆนะครับ และในเวลา 18 นาฬิกานะครับ ได้มีฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้เสริมทัพเข้ามาสู่ในพื้นที่ของในมันดาเลที่เขตภาคสกายนะครับ ก็ได้มีฝ่ายกองทัพมินอ่องนะครับ ก็ได้ถูกกองกำลัง PDF ที่ดักในท้องถนนต่างๆ และทำให้ฝ่ายกองทัพมินอ่องล้มตายอีก 3 นาย และบาดเจ็บ 6 นายนะครับ ฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ไล่มาเจอกับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพมินอ่องที่ได้เข้ามาสู่ในพื้นที่ของเขตมณฑเลภาคสกายนะครับ ก็ได้ทำให้ฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนเสียชีวิตไป 8 ราย และบาดเจ็บ 10 กว่ารายนะครับ ว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องพยายามจู่โจมตีทางอากาศและเฮลิคอปเตอร์อย่างต่อเนื่อง ว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ดักในพื้นที่และท้องถนนต่างๆนะครับ ว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ขนเฮลิคอปเตอร์อยู่ทางอากาศ ตรวจสอบในพื้นที่ต่างๆ มองไม่เห็นกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับที่เข้าไปถล่มค่ายของกองทัพมินอ่องที่พยายามกำลังจะเอาหมู่บ้านพี่น้องประชาชนเพิ่มอีกนะครับ ก็ไม่สามารถเข้ามาได้ก็ได้ถูกฝ่ายดักระเบิดต่างๆ ที่ในท้องถนนต่างๆที่จะเข้ามาจู่โจมตีด้วยขบวนของกองทัพมินอ่อง 10 กว่าคันนะครับที่ได้ถูกทำลายไปฝ่ายกองทัพมินอ่องที่พยายามจะใช้ทางเฮลิคอปเตอร์เข้ามาสู่โจมตีก็ไม่ได้นะครับเพราะฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่อยู่ในป่าก็มีเป็นจำนวนมากและซุ่มโจมตีด้วยระเบิดขนาดใหญ่และ RPG และด้วยทางสไนเปอร์นะครับที่ได้ยิงทหารลูกน้องมินอ่องเสียชีวิตเพิ่มขึ้น และมีการบาดเจ็บเพิ่มขึ้นนะครับแต่กองทัพมินอ่องก็ได้ระดมกำลังกันนะครับให้เข้ามาเพิ่มอีกในพื้นที่ของพักสกายและในกินโอนะครับเพราะในกินโอในเวลาประมาณ 15:38 นาทีและมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่รายงานมาว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่เข้าไปประจำการในกินโอเข้าไปรังแกพี่น้องประชาชนและกดขี่ข่มเหงอย่างหนักนะครับก็ได้ถูกฝ่าย PDF กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนเข้าไปสู่โจมตีในหมู่บ้านอีก 2 ชั่วโมงกว่า และทำให้ฝ่ายกองทัพเมียนอ่องล้มตายเพิ่มอีก 8 นายและเสียชีวิตและบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า 20 นายนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่เสริมทัพขึ้นมาในพื้นที่ของอิดาบดีนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนซุ่มโจมตีริมแม่น้ำอิดาบดีเป็นจำนวนมากทำให้เรือของกองทัพเมียนอ่องสองลำจมไปในแม่น้ำอิดาบดีเพราะว่าถูกทุ่นระเบิดใหญ่และ RPG ถล่มใส่เรือยักษ์ของกองทัพเมียนอ่องนะครับทำให้ทหารกองทัพเมียนอ่องจมลงในแม่น้ำ 3-4 นายนะครับไม่เห็นออกมาจากฝั่งนะครับแล้วเรือก็ระเบิดในแม่น้ำอิดาบดีนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่พยายามจะใช้โดรนตรวจสอบในพื้นที่ต่างๆก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนยิงโดรนตกในพื้นที่ของเขตอิดาบดีหนึ่งลำนะครับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่กำลังจู่โจมตีในแม่น้ำเอราวัณที่มีกองทัพเมียนอ่องนะครับเป็นทหารกำลังว่ายออกในแม่น้ำอิดาบดีกำลังจะเข้าไปสู่ฝั่งที่หนีไปฝั่งนู้นนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนยิงเสียชีวิตในแม่น้ำอิดาบดี2นายนะครับและฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่พยายามขนเฮลิคอปเตอร์และมีการขนทัพได้ยิงปืนใหญ่เข้ามาใส่ในพื้นที่อย่างหนักนะครับทำให้กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้นอีก3นายและมีการเสียชีวิตไปอีก1นายนะครับกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ได้ประจำการในพื้นที่อิดาบดีได้ลงมาในพื้นที่เขตมาเดนะครับเพราะฝ่ายกองทัพมินอ่องที่พยายามเอาเฮลิคอปเตอร์เข้ามาตรวจสอบในพื้นที่และมีการทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่า 20 หลังนะครับและรถยนต์และรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับถูกฝ่ายกองทัพมินอ่องได้ทำลายด้วยระเบิดทิ้งลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ครับและฝ่ายกองทัพมินอ่องที่พยายามเข้าสู่โจมตีมีการเสริมทัพและระดมกองกำลังพลเข้ามาในพื้นที่ของอิดาบดีเพิ่มนะครับที่เป็นข้ามยา304ข้ามยา 309 ขมย 301 ขมย 300 นะครับ ที่จะเข้ามาจู่โจมตีในเขตแม่น้ำอิดาบดีของภาคตะกายนะครับที่เกิดการปะทะกันเป็นประจำถึงมาในวันนี้ฝ่ายกองทัพมินอ่องที่พยายามเข้าจู่โจมตีก็ไม่สามารถยึดพื้นที่ได้นะครับ ในเวลา 16 นาฬิกาได้มีกลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนจำนวนมากกำลังไม่ต่ำกว่า 300 กว่านายที่หลักตามพื้นที่ของแม่น้ำอิดาบดีที่จะโจมตีเรือยักษ์ของกองทัพลูกน้องมินอ่องนะครับใช้เลยสไนเปอร์และ RPG และปืนใหญ่และจรวดขนาดใหญ่นะครับที่จะจู่โจมตีในพื้นที่อิดาบดีที่มีกองทัพมินอ่องควรมาทางขบวนและเรือยักษ์ขึ้นมาในแม่น้ำนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนจัดการไปและมีการเสียหายเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ในพื้นที่ที่นี่นะครับที่ได้เกิดการปะทะกันนะครับไม่สามารถเข้าตรวจสอบได้เพราะมีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพมินอ่องเข้ามาลาดตระเวนและตรวจสอบในพื้นที่ต่างๆนานาไม่ให้พี่น้องประชาชนเข้าออกและมีการยิงใส่พี่น้องประชาชนเพิ่มขึ้นนะครับกลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ประจำการในพื้นที่เขตอิดาบดีนะครับเพราะได้มีสายข่าวกองทัพมินอ่อง3คนที่ได้นั่งดื่มน้ำชาตอนเย็นที่เขตอิดาบดีนะครับมีการรายงานให้กองทัพมินอ่องให้ขนทัพเข้ามาในพื้นที่และมีการรายงานให้ว่ากองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน PDF และ BDF ประจำการในพื้นที่อิดาบดีนะครับและมีการข่มขู่พี่น้องประชาชนว่าห้ามพี่น้องประชาชนช่วยเหลือกองกำลัง PDF หรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่เข้ามาในพื้นที่นะครับและฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ทราบข่าวและไปดักริมข้างถนนที่ทางออกหมู่บ้านแม่น้ำอิดาบดีนะครับทำให้สายข่าวกองทัพมินอ่อง2คนได้เสียชีวิตคาที่ที่ทางแยกไปสู่มันดาเลนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้รายงานมาว่าสายข่าวกองทัพมินอ่องหายไปนะครับก็มีการเอาเฮลิคอปเตอร์มาตรวจสอบพื้นที่อย่างต่อเนื่องและทางเข้าทางออกนะครับก็ได้ถูกจรวดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนหนึ่งลูกเกือบจะร่วงและบินไปลงด่วนที่เขตมงยาอีกครั้งนะครับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ได้ประจำการในพื้นที่นะครับก็ได้มาเหยียบกับระเบิดของกองทัพเมียนอ่องที่ได้ดักไว้ทางเข้าหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนที่เขตมะเลนะครับก็ทำให้กองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนเสียชีวิต1นายและได้รับบาดเจ็บอีก2นายนะครับกองทัพเมียนอ่องก็ได้ยินเสียงระเบิดเกิดขึ้นนะครับก็ได้มีการยิงปืนโคกและปืนใหญ่เข้ามาสู่ที่เขตมะเลและมงยาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วในเวลาผ่านมานะครับได้มีกองทัพเมียนอ่องที่ไล่เสริมทัพเข้ามาสู่ในพื้นที่มันดาเล3-4 ลำนะครับที่ได้มีการขนอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารต่างๆที่จะมาเสริมให้แนวหน้าที่ได้อยู่ประจำการในเขตมันดาเลครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดวันนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับจะได้ทราบข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ